สวัสดีครับ ภาษาโซ่ ใครๆก็เรียนได้ ง่ายนิดเดียว เรามาทำความเข้าใจกับประโยคความหมายกับคำว่า มากินข้าวด้วยกันนะ มากินข้าวด้วยกันนะ ภาษาไทยเรียกว่ามากินข้าวด้วยกันนะ ภาษาลาวอีสานเรียกว่า มากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ภาษาโซ่เรียกว่า เจียอาวะเยอ เจียอาวะเยอ เขียนอย่างไรครับ เจียอาวะเยอ จอจานสระอี ออ่างสลา อ่านว่าเจีย แปลว่ากิน อาวะ ออ่างสระอา อ่านว่าอา หอหีบ วอแหวน ไม้หันอากาศ ฮอนฮูก อ่านว่าวะ รวมความอาวะ แปลว่าข้าว เยอ สระเอ ยอผู้หญิง ออ่าง อ่านว่าเยอ แปลว่า มานะ หรือมามะ เป็นการเรียก ว่า มาเยอ มาเดอ มามะ รวมความเจียอาวะเยอ แปลว่ามากินข้าวนะ หรือมากินข้าวด้วยกันนะ ภาษาโซ่สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงนี้พบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กุสุมานถิ่นดอกกระเจียว ผักหวานสดเขียวจักจั่นแมงแคง ยอดอาหารคือไข่มดแดง ปลาหอยเต็มแหล่งห้วยน้ำบึงหนอง กบเขียดฮ้องกันเอกโอกเห็ดเผาะละโงกเหลืองขาวงามพอง เก็บไปแกงแล้วชิมลิ้มลอง หนึ่งบ่มีสองเป็นของแซ่บอีสานเด้อเป็นของแซ่บอีสาน ถึงยามบุญเทศกาลชาวกุสุมานชื่นบานหัวใจ งานโซกิจกรรมมากมาย ผู้คนทั้งหลายออกแห่งแข่งขัน พิธีเล่นเจียสลาผีน้ำผีฟ้าผีมูลสำคัญ สาวโซฟ้อนรำวอนวาน ไหว้พระอรัญให้เราสุขีเด้อให้เราสุขี มาเยอะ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 ชวนกันมาเด้อเที่ยวกุสุมานถึงยามเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเปี่ยมห้วยน้องมาเกี่ยวดองสัมพันธ์ฟังห้วยสะเพอหนุ่มสาวพร้อมกัน ร่วมอธิษฐานลอยกระทงทุกปี เดือนห้าเล่นสาดน้ำกันสนุกสนานมวนตามประเพณีตรุษสงกรานต์มวนกันอีหลี บุญพระเวทก็มีเรื่องงานออกพรรษาเด้อเรื่องงานออกพรรษา นี่แหละคือของดีอีสานเมืองกุสุมานถิ่นฐานบ้านเฮาสกลนครจำไว้เด้อเจ้า ขอให้ไปเนาเยี่ยมหมู่เฮาหน่อยนะเดือนสามออกใหม่สามคำขอให้จดจำปีใหม่ที่โศคาพวกเฮาเฝ้าคอยคุณกลับ เฮาพร้อมต้อนรับอยู่ทุกเวลาเด้ออยู่ทุกเวลา มาเยอะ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 ชวนกันมาเด้อเที่ยวกุสุมานถึงยามเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเปี่ยมห้วยน้องมาเกี่ยวดองสัมพันธ์ฟังห้วยสะเพอหนุ่มสาวพร้อมกัน ร่วมอธิษฐานลอยกระทงทุกปี เดือนห้าเล่นสาดน้ำกันสนุกสนานมวนตามประเพณีตรุษสงกรานต์มวนกันอีหลี บุญพระเวทก็มีหรืองานออกพรรษาเด้อหรืองานออกพรรษา นี่แหละคือของดีอีสานเมืองกุสุมานถิ่นฐานบ้านเฮาสกลนครจำไว้เด้อเจ้า ขอให้ไปเนาเยี่ยมหมู่เฮาหน่อยนา เดือนสามออกใหม่สามคำขอให้จดจำปีใหม่เทโซคาพวกเฮาเฝ้าคอยคุณกลับ เฮาพร้อมต้อนรับอยู่ทุกเวลาเด้ออยู่ทุกเวลา